เปิดเปิดอ่ะเปิดคลิปหน่อยครับ
เปิดเลย
ไอเอ็มอเพนตะกี้นะไอ้เหี้ย
ไปช่างแม่งยังไม่ต้องเปิดหรอก
ไม่จำเป็นต้องเปิดอยู่แล้ว
แล้ววันนี้เฮียแป๊ะจะมาแบกเรา
หมดเลย
มึงดูแรงเขาก่อนไอ้เฮียทำไปเล่น แรงเฮียแป๊ะกูอ่ะ
แรงโก
เฮ้ยกูอะไรกูอะไรกูแพลตินัม
มาเลยมากันสี่คนเลย
เฮ้ยด้านหน้าหน้าสาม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  เออ
ปัญญาอ่อน
พูดงี้ได้ไงครับ เล่นกับมึงมีแต่คอนเทนต์เนี่ยแหละไม่ได้จริงจังหรอก
เดี๋ยวเราไปแต่คอนเทนต์ไง
จริงจริงแรงไม่เกี่ยว
อืม
เกี่ยวที่ว่าใครอยู่หลังโทรศัพท์
ฮะ
หน้าจอโทรศัพท์หรือเปล่า
ไป ไปเปิดเฮียอะไรเนี่ยไอ้สัตว์แป๊ะมึงหยุดก่อนแป๊ะมึงกลับมาเล่นก่อนไอ้เหี้ย สัตว์เกมแรกก็แพ้แล้วไอ้เหี้ยบ้าหรือเปล่า โอ้โหไม่ตายได้ไงวะ
คิดคอนเทนต์ไม่ออกแล้วกูคิดคอนเทนต์ไม่ออกแล้ว
ไม่ต้องคิดไอ้เหี้ยอะไรหรอกมึงก็เล่นโง่ๆอย่างเงี้ยแล้วมึงก็ลงคลิปตัดลงโง่
ใช่
ๆด้านหน้าด้านหน้าด้านหน้านี่ด้านหน้านี่
ให้มีครั้งที่สองนะ
อ๋อกูตายแล้ว
ให้มีครั้งที่สามเด็ดขาด
โอ้โห ไอ้เหี้ยพวกหมวกขาวหัวขาว
เฮ้ยดาวคู่ดาว ดาวคู่ไอสัตว์ไม่มีใครชุบกูได้เลยส้นตีนที่หมายแปะมันชุบหน่อยแปะสามวิแปะแปะสามวิแปะ แปะอุ้ยเชี่ยแม่งไอ้เชี่ย ความเป็นความตายสัตว์
ปีนขึ้นไป
เฮ้ยไอ้เหี้ยแปะ
Triple kill.
เล่นแม่งรัดกูอีกนะส้นตีนยี่หมาย
ก็คนมันเก่งขอโทษขอ
เก่งเก่งพ่อมึงปล่อยให้มันชุบไอ้สัตว์
แต่มา
ไอ้แม่ไอ้เหี้ยชุบกูแม่งมันไม่ยิงด้วยนะไอ้สัตว์แม่งปล่อยให้แม่งชุบด้วยนะ
ลงอะไรดี
โคตรอุบาท
ลงอีอีวิวนันเหมือนเดิมอะ
มันเป็นเหี้ยอะไรกับอีวิวนั่นฮะ
กูคิดได้แค่นี้แหละ
ในในช่องมึงอ่ะสมมติมีสิบคลิปอ่ะอีวิวนันแม่งรอบไปแล้วอ่ะไอ้เหี้ยสี่คลิปอ่ะ โอ้มึง
ไอ้คลิปลงคลิปนั่นดิเชื่อกู
มึงมึงไม่เปลี่ยนเลยอ่ะ อะไรเตี๋ยวไก่เอ็กอีวิวนันอ่ะไอ้สัตว์ ที่ช่องมึงอ่ะไปเปลี่ยนอย่างนี้เลยนะไอ้เหี้ย
เอ็กอีวิวนั่นวะ สปอนเซอร์หรอไง
กูบา
ช่องกูเปิดสร้างรายได้ได้แล้ว
จริงเหรอ
มีสปอนเซอร์ยัง
ไม่
สปอนเซอร์เพราะ
เออไกเยเมนเป็นสปอนเซอร์
อะไรวะวิ่งทะลุวอล
มึงตั้งไอ้วอลช้าไว้แล้วเขาวิ่งกระโดดเข้าไปไงไอ้เหี้ย มันก็เลยเห็นเป็นวิ่งทะลุวอล
Kill.
เจ็บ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 
เก็บหน่อยเก็บหน่อย ตรงนั้นน่ะ
กูล้างไม่ได้
Oh my god, bro. Oh, hell no.
แปดสิบสอง
มึงอยากดูคลิปปะไอ้แปะดูคลิปยาวๆเลย ยาวแบบยาวเฮี้ยเลยอ่ะเพราะว่ามันคลิปมันประมาณห้าสิบนาที
กูว่าดูได้
คลิปอะไรคลิปโป้เหรอ
ไม่คลิปกูไม่ตัดเลยไงชุบหน่อยลงมาชุบหน่อยลงมาชุบหน่อย เออมึงแทนที่มึงจะกดชุบมันยากอะไรมึงต้องกด skill เลยเลย
มีระเบิดปะ
ร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบก็มีหัวใจ
First blood.
เออ
เฮ้ยไอทีนี่หว่ากูจะซ้ำทำไมวะ
แบงงังแน่
แต่เกมน่ากลัวต้องอัดบ้างแล้วแหละ
อัดตูดเหรอ
Double kill.
Whoa, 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 hey, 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 hey.
จ้า เฮียไม่ไม่ว่างสักวัน
มิเล่จะบอกมิเล่มิเล่จะบอก
ฮะ
คือ ชอบ
ปัญญาอ่อน
อัดแค่อันเดียวก็ได้คลิปเดียว
เออมึงมึงมึงรีบอัดเลยเพื่อนเพราะว่ากูต้องไปนอน
นอนทำไมพรุ่งนี้ปิดเทอม
กูต้องตื่นตีหนึ่งไอ้สัตว์
ตื่นทำตื่นทำไมตีหนึ่งพี่
ช่วยงานแม่
มาช่วยงานเหรอ
อ่า
โอ้ยรู้ก็ยังเกม FREEFIRE นะครับกลับมา comeback อีกครั้งหนึ่ง
ไอ้สัตว์เอ้ย
ตีนะ
ไอ้กูชอบมึง
มารวมแก๊งไงอีกครั้ง
เออมารวม
กันอีกครั้ง หลังจากที่ไม่ได้เล่นกันมาสองสามเดือนนะครับเริ่มกันเลย
สองสามเดือนจริงเหรอเดี๋ยวกูไปเช็คให้ มา
โอ้ยกูไม่ได้ลงคลิปมากี่เดือนแล้วล่ะนั่นแหละ
ไม่ไม่ไม่มึงอะมึงอะมึงอะยังมีลงคลิปไอ้นั้นอยู่เว้ยคลิปปกติเดี๋ยวต้องมาดูช่องกูเพราะช่องกูลงคลิปเกมอย่างเดียวมึงต้องดูช่องกู
คลิปเกย์เอ้าเอ้า
เอ้า
เอ้า
โอ้ย
เอ้า
แล้วกูเพิ่งเปิดคลิปตะกี้อะแล้วก็หายไปเลย
เอ้า ไอ้แป๊ะกู แป๊ะกูหายไปไหน สัตว์เอ้ย
ลงเป็นไฮไลท์ได้เลยน่ะ คือกูเพิ่งเปิดคลิปอะแล้วมันก็หายไปเลย
ที่อะไรเนี่ยไอ้สัตว์ก็จะรู้อ่ะ
กูบอกแล้วกูเห็นแล้วมันเงียบๆแปลกๆอยู่ไม่หายไปเลย
เชี่ยเอ้ยแป๊ะกู
กดเลยนะกดเลยนะกดเลยนะ
กดเลยไงไอ้สัตว์